หลังจากที่ผ่านซีซั่นแรกไปแล้วในเรื่องของการเทคนิคการเล่นในสนามนะ
ครับ อ่าฮะ
on course อะไรต่างๆ มาซีซั่นนี้เราเปลี่ยนแนวนิดนึง
อ่าฮะ
เราจะมาขโมยวงสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกกัน
โอ้โหเป็นนักกอล์ฟท่านไหนดี
ก็เอาเป็นคนนี้กำลังมาแรงนะ
อ่า
นักกอล์ฟหนุ่มสเปน
โอ้โหเพิ่งติดโควิดใช่ไหมคนนี้
ใช่ แต่ว่าหายนะก็หายอ่า
หายหาย
Jon Rahm นั่นเอง key move ของ Jon Rahm เนี่ยคืออะไร
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอ่อลองสาธิตให้ดูแล้วเดี๋ยวให้คุณอาร์ตเนี่ยลองทำดูด้วย
แหมวันนี้จะได้เป็น
อ่า
Jon Rahm แล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้นะเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Riverdale ครับผมแล้ววันนี้อยู่กับโปรนพครับวันนี้เนี่ยเป็น PlayYourBest ซีซั่นสองครับโปรนพ
ใช่ครับ ก็หลังจากที่ผ่านซีซั่นแรกไปแล้วในเรื่องของการเทคนิคการเล่นในสนามนะ
ครับ อ่าฮะ
on course อะไรต่างๆ มาซีซั่นนี้เราเปลี่ยนแนวนิดนึง
อ่าฮะ
เราจะมาขโมยวงสวิงของนักกอล์ฟระดับโลกกัน
โอ้โห
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นความฝันของนักกอล์ฟสมัครเล่นเลย
ใช่ครับ
ต้องเล่นอย่างนี้เลยคือแบบโอ้โหเวลาดูกอล์ฟปุ๊บพรุ่งนี้เนี่ยอยากจะไปตีกอล์ฟและทำให้เหมือนเขา
ใช่ แล้วพอเอาไปทำแล้วเป็นไงล่ะ
โอ้โหเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย
ไม่ได้
ไม่ได้
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยนักกอล์ฟระดับโลกแต่ละคนเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่ที่เป็นจุดเด่นแล้วกัน
อ่าครับผม
นะซึ่งเราเรียกว่า key move อ่าซึ่งตรงนี้จะเป็นจุดเด่นที่เราเนี่ยถ้าเราไปใช้นะ
อ่า
ขอแค่แบบแค่อย่างเดียวอะ
อ่า
อย่าไปแบบ copy หมดนะ ขอแค่อย่างเดียวแล้วลองไปใช้ดูผมว่าทำได้ผล
อ่า อ่าใช่เพราะว่าโอ้โหถ้าเกิดก๊อปปี้หมดเนี่ยอยากวงเหมือนคนนู้นคนนี้โอ้ถ้าตีได้เหมือนเขา
อืม ครับ
คงไม่ได้มาเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นแล้ว
ขึ้น backswing เหมือนลอรี่ top swing เหมือนดัสติน ลงมาเหมือน Jon Rahm impact เหมือนฟิลมันไม่ได้
โอ้โหเรียกว่าผสมกันหมดเป็นนักกอล์ฟท่านไหนดี
มันไม่ได้ ก็เอาเป็นคนนี้กำลังมาแรงนะ
อ่า
นักกอล์ฟหนุ่มสเปน
โอ้โหเพิ่งติดโควิดใช่ไหมคนนี้
ใช่ แต่ว่าหายนะก็หายอ่า
หายหาย
Jon Rahm นั่นเอง
โอ้โหตอนแรกจะได้แชมป์อยู่แล้ว
ครับ
นำหลาย stroke วันที่สามสุดท้ายกรรมการเดินมาบอก
โอ้โห ครับ
เงินหายไปเยอะ
ใช่ แต่ก็เนาะเรื่องของเรื่องของกติกาอะไรก็ต้องปฏิบัติไป
อ่าใช่แล้วสุดท้ายก็เหมือนกับโอ้คนเก่งเนาะสุดท้ายก็ได้ไปแชมป์เมเจอร์
ใช่ ใช่ครับถูกต้องนะวันนี้ก็เลยเรามาดู
ครับ อือฮึ
key move
อือฮึ
ของ Jon Rahm กัน
อ่า
อืมนะครับ
ในความคิดผมเนี่ยถ้าเกิดเป็นนักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ย Jon Rahm เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เหมือนกับตีค่อนข้างที่เรียกได้ว่าแม่นยำ
โอ้โห มาก
solid
มาก
อือฮึ
นะครับ มีสถิติตัวหนึ่งของ Jon Rahm ที่น่าสนใจก็คือ stroke gain tee to green
อือฮึ
อันนี้เขาเป็นอันดับหนึ่งเลย สถิตินี้คือเป็นตัวบอกว่าเขามีช็อตที่ที่ดีอ่ะ ช็อตที่แม่นอ่ะ
อ่า ก็คือเรียกว่าตี tee to green เนี่ย
อืม
ก็หมายความว่าเหมือนกับโอ้โหตีเนี่ยอยู่
ใช่
แน่นอนนะไปไหนก็คือเหล็กต้องดีอ่ะพูดง่ายๆ
อ่ะ fairway fairway green
fairway green fairway green
fairway green ไปเรื่อยๆ
อ่า
อืม เป็นแบบนี้เรามาดูว่า key move ของ Jon Rahm เนี่ยคืออะไร
อือฮึ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะเอ่อลองสาธิตให้ดูแล้วเดี๋ยวให้คุณอาร์ตเนี่ยลองทำดูด้วย
แหมวันนี้จะได้เป็น
อ่า
Jon Rahm แล้วโอเค
ใช่ครับ
ได้ครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้โปรนพอธิบายแล้วกันว่า key move ของ Jon Rahm มีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อน Jon Rahm เนี่ยเอ่อเขามี limit อย่างหนึ่งก็คือเขาเป็นคนที่ ตัวเนี่ยหมุนได้ไม่เยอะ
เออเขาค่อนข้างจะเป็นคนตัวใหญ่นะ
อ่า ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็ flexibility หรือความยืดหยุ่นเนี่ยอาจจะน้อยในเรื่องของช่วงบนนะ
ใช่ดู อ่าดูแข็งแรงอ่ะดูเป็นคนแข็งแรง
แข็งแรง กล้ามเนื้อเยอะนะ แต่ว่าจุดอ่อนของเขาเลยก็คือหมุนได้ไม่เยอะ
อ่า เออ
เออก็หมุนหมุนลำตัวเนี่ยหมุนได้ไม่เยอะจะ
ดูช่วงนี้ทุ่มท้วมหน่อยนะ Jon Rahm นะ
ใช่นะลำซ้ำ
อ่า ลำซ้ำ <laughs> ช่วงนี้เงินเยอะ
นะ <laughs> ครับ ก็คือว่า
ครับผม
พอเขาหมุนไม่ได้เนี่ยนะครับ การสร้างพลังจากการหมุนตัวเนี่ยเรียกว่าอาจจะต้องตัดไปเลย แต่ด้วยความที่เขาเป็นคนแข็งแรงเป็นคนรูปร่างใหญ่
อ่า อ่าฮะ
ก็อาจจะโชคดีหน่อยตรงที่ไม่จำเป็นจะต้องหมุนเยอะก็ตีไกลได้ เขาก็เลยเอาเป็นเรื่องของความแม่นยำในการตีเนี่ยมา
อ่า อ่าฮะ
เป็นจุดเด่นของเขา
ครับผม
นะครับโดย key move ของ Jon Rahm ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการ take away นั่นเอง
อ่า
สังเกตดูนะครับเวลาที่นักกอล์ฟที่มีปัญหาเนี่ยจะมีปัญหา สอง แบบก็คือว่าเวลา downswing ลงมาเนี่ยจะค่อม
อืม
กับอีกแบบหนึ่งก็คือ stuck คือมาจากด้านหลัง
อือฮึ
นะครับนักกอล์ฟระดับโลกส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาค่อมหรอก
ครับผม
ส่วนใหญ่จะมีปัญหา stuck ก็คือแขนเนี่ยตามหลังมาเยอะ แล้วเวลาตีเนี่ยก็จะดันออกขวา
อ่าฮะ
อ่าดังนั้นนะครับ Jon Rahm นะเลยมี key move หนึ่งนะที่น่าสนใจก็คือว่าในระหว่างที่เขา take away ขึ้นไปเนี่ยคุณนัทเขาจะให้แขนของเขาเนี่ยมีการแยกออกจากลำตัวอ่าซึ่งตรงเนี้ยเราเราอาจจะได้เรียนรู้มาว่าตอน
อืม
take away ขึ้นไปเนี่ยแขนกับลำตัวเนี่ยต้อง connect กัน
อ่า
ต้องติดกันไว้เป็นชิ้นเดียวกันแต่ Jon Rahm ไม่ใช่
ครับผม
Jon Rahm จะใช้แขนเนี่ยให้แยกออกมาจากลำตัวนะครับ
อ่า
แล้วในช่วง downswing เนี่ยเขาจะมีการโบข้อมือหรือว่าทำให้หลังมือเนี่ยมีการโก่งลงเนี่ย
หักนิดนิด
นิดๆอ่าซึ่งมันจะอยู่ตำแหน่งที่ไม่ได้สูงนักนะครับแล้วก็
อ่า ครับผม
เอาตำแหน่งหลังเขาหลังมือซ้ายที่มันหักที่มันโบนิดๆเนี่ย
อือฮึ
ลงมาเข้าปะทะลูก ซึ่ง ด้วยความที่ระยะทางมันสั้นไงนะ
อืม
ระยะทางจากจาก top swing มาที่ Impact เนี่ยมันสั้น ความแม่นยำมันเลยเกิด
อ๋อคือ Jon Rahm เนี่ยถ้าดูเหมือนกับในการถ่ายทอดสดหรือดูเวลาวงสวิงที่เป็น slow motion เนี่ยเขาจะขึ้นค่อนข้าง
ครับ สั้น
ขึ้นสั้นนะครับผม
คือเพราะว่าเขาหมุนได้ไม่เยอะไง
ขึ้นไม่เยอะ อ่า
แต่ว่าแม่นยำมากๆวันนี้เลยมาจะให้คุณนัทลองดูว่า
อือหือ
key move ของ Jon Rahm ตรงนี้นะเวลา take away ขึ้นมาเนี่ยนะให้หลังมือซ้ายเนี่ยเหมือนกับโบไว้ในตำแหน่งที่ top swing แต่ว่าให้แขนกับลำตัวเนี่ยแยกกันได้เร็วขึ้น
ครับผม
แล้วลองบิดลงมาให้สุดเลยให้เร็วเลย
อ่า
ตอนลงเนี่ยเน้นลงมาบิดให้เร็วเลย
โอเค
ตรงนี้จะทำให้แม่นยำมาก
โอเค
เดี๋ยวมาลองดู
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราลองสาธิตดูครับ
โดยปกติแล้วนะครับนักกอล์ฟระดับโลกเนี่ยจะหมุนตัวได้เยอะนะครับ จะสร้างเกลียวได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็สร้างพลังจากการบิดตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ว่า Jon Rahm เนี่ยด้วยความที่เป็นนักกอล์ฟที่รูปร่างค่อนข้างใหญ่แข็งแรงนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างน้อยกว่านักกอล์ฟระดับโลกทั่วไปนะครับ ก็เลยไม่สามารถหมุนได้เยอะ ดังนั้น Jon Rahm จะหมุนลำตัวขึ้นมาเนี่ยได้ไม่สุดวงสวิงนะครับ แต่ว่าจุดเด่นของเขาก็คือเรื่องของการ take away นะครับ ก็คือในช่วงที่ backswing ขึ้นมาเนี่ยนะครับ Jon Rahm จะมีการ ลากไม้เนี่ยออกไปเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วก็ให้แขนเนี่ยแยกจากลำตัวค่อนข้างเร็วในช่วง half swing ในช่วงตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้อาการ stuck เนี่ยหายไปนะครับ แล้วก็พอขึ้นมา top swing ตรงนี้นะครับ Jon Rahm จะมีการโบข้อมือหรือการโก่งข้อมือเล็กน้อยตรงนี้ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับ downswing จากนั้นในช่วง downswing ลงมาเนี่ยนะครับ Jon Rahm จะบิดลำตัวลงมาให้เร็วนะครับ โดยที่รักษาข้อมือที่โก่งเอาไว้เนี่ยเข้ามาปะทะลูกในลักษณะแบบนี้ ตรงนี้นะครับจะทำให้หน้าไม้เนี่ยค่อนข้างจะเสถียรแล้วก็square เพราะว่าระยะทางจากตำแหน่ง top swing มาที่ Impact ตรงนี้เนี่ยมันจะไม่เยอะ ดังนั้น Error ค่อนข้างจะน้อยถ้าเกิดทำแบบนี้ได้นะครับ
พูดมาขนาดนี้แล้ว
อืม
วันนี้อยากเป็น Jon Rahm แล้ว
อ่าใช่
อ่าต้องทำยังไง
นะครับก็อย่างเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูนะครับคือเวลาขึ้นมาเนี่ยนะผมจะพยายามลากไม้ออกไปด้านด้านนอกหรือว่าให้ห่างลำตัวนิดนึงให้แขนซ้ายแยกจากลำตัวขึ้นมาแบบนี้
ครับผม เออ อ่า อ่า
แล้วโบข้อมือให้เร็วในช่วง half swing
ครับผม
จากนั้นบิดตัวให้แรงเลย
โอเค
อ่ะแล้วจบวงสุดเลยนะ
จบวงสุดเลยก็คือขึ้นให้สั้นลงหน่อยโบข้อมือนิดๆนี่คือ
อืม ครับ ใช่
key to move ของ Jon Rahm ครับ
อ่าใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเราลองดูแล้วกันว่า key to move ของ Jon Rahm เป็นยังไงบ้างก็คือหลักการโปรนพเมื่อกี้บอกว่า คือขึ้น
อ่าใช่
ขึ้นให้เหมือนกับซ้าย
แค่นั้นแหละแล้วข้อมืออย่างนี้
อ่าโบนิดนึง
อ่าโบโบอีกโบอีก
อ่าโบอีกเหรอ
อ่านี่แหละครับ
โอ้โห
แล้วบิดเลย
ปิดเลย
บิดสุดเลย
แล้วก็บิดให้เร็ว
ใช่บิดให้เร็ว
เดี๋ยวลองดู
โอ้ผมว่าได้เลยนะนะ
เออคือตรงอ่ะ
ตรงด้วยแล้วก็ Impact ค่อนข้างแน่นด้วยเนี่ย
คือ solid ขึ้นคือปกติเนี่ยอาจคือถ้าปกติเนี่ยผมอาจจะขึ้นเรียกได้ว่าขึ้นสูงกว่านี้
ใช่ ครับ ขึ้นสูงกว่านี้
ใช่อันนี้เนี่ยเราขึ้น compact ขึ้น
อืม
รู้สึกว่าเวลาตีเนี่ยเอา feel Jon Rahm ใส่เข้าไป
อืมแต่ว่า key สำคัญนะต้องบิดบิดตัวให้เร็ว
อ่า
ถ้าบิดตัวไม่เร็วเนี่ยข้อมือมันอาจจะ flip เราจะออกซ้ายได้
อ่า
อืมประมาณนี้
โอเคนี่คือเหมือนกับใครอยากจะเหมือนกับ smart to move หรือ move แบบ Jon Rahm เหมือนกับมี
อืม
Jon Rahm เป็นไอดอล
เป็น key move นะ
อ่าเป็น key move
ครับ
ลองเอาเรียกว่าเทคนิคนี้ไปใช้ครับยังไงวันนี้ขอบคุณโปรนพมากๆนะฮะสำหรับ key move ของ
ยินดีครับ
Jon Rahm ครับ